อุ้ยเฮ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 ้ยคนนี้ดูดิรองเท้า เฮ้ยเท้าสเก็ตใช่ไหมเฮ้ยเก๋มากเลยอะดูดิโคตรเท่อะเออแล้วมีประกายไฟวุบวับวุบวับออกมาด้วยนะอุ้ยพี่ชอบมากเลยอะอันนี้ไปไปผ่านไปผ่านไปผ่านค่ะคนต่อมามาค่ะโอ้โห นี่ก็เหมือนกันค่ะนี่มัน <laughs> รองเท้าตลาดล่างนะคะธรรมดามากๆเลยขอโทษด้วยนะคะไม่ผ่านค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ ไอ ดี สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกห้าแปด เรากำลังจะจัดกิจกรรมประกวดรองเท้าสุดสวยนะคะเป็นครั้งแรกที่เราจัดกิจกรรมนี้มีข้อแม้คือทุกคนจะต้องแต่งตัวเหมือนกันให้หมดเลยเป็นตัวละครอาดัมและเอวาและเป็นชุดเริ่มต้นแต่ว่าจะแตกต่างกันที่รองเท้าเท่านั้นเดี๋ยวให้ทุกคนไปประกวดที่ลานประกวดตรงแถวๆโรงเครื่องบินใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับมาวิตื่นเต้นจังเลยอะดูดิแต่ละคนนะรองเท้าต้องสวยมากๆแน่ๆเลยอะแต่พี่ชอบกิจกรรมนี้นะดูดิคือทุกคนอะใส่แต่งตัวเหมือนกันหมดเลยเว้ยแต่ว่ารองเท้าเขาจะไม่เหมือนกันนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปซื้อมาจากร้านไหนแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวคนดูต้องต้องช่วยพี่เลือกนะ เดี๋ยวพี่ขอเลือกแบบเอาความสวยงามเลยแล้วกันนะ เข้าไม่ทันเลยเหรอโอ้โหคนดูอ่ะใครที่เข้าไม่ทันก็เดี๋ยวมารอเล่นพรุ่งนี้นะคะพี่ stream สดทุกวันใน Facebook ช่อง Chichi Channel นะคะตั้งแต่ประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะจ๊ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะสุดที่รักจ๋า ตรงนี้นะคะนี่นี่ตรงนี้คือลานประกวดของเรานะคะคือพี่จะบอกว่าวันนี้แต่ละคนนะคะเขาได้สั่งตัดรองเท้าแบบพิเศษมาเลยแล้วแต่ละคู่เนี่ยเป็นแบบ limited edition กันหมดเลยค่ะเหมือนกับว่ารองเท้าที่ใส่เนี่ยจะมีแค่อย่างละหนึ่งคู่ในโลกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารองเท้าแบบสวยๆเนี่ยจะมีแบบไหนกันบ้างนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยอยากดูประกวดรองเท้าจังเลยอ่ะฟังนะคะหยุดหยุดห้ามขึ้นมาคนตรงนี้คือคนแรกนะคะตรงนี้คือคนแรกห้ามเลยเส้นตรงนี้นะคะลงไปเข้าแถวเรียงหนึ่งค่ะลงไปเข้าแถวเลยค่ะเดี๋ยวประกวดรองเท้าทีละคนนะคะใครที่ประจำที่ได้แล้วเนี่ยนั่งเฉยๆโอเคตอนนี้นะคะผู้เข้าประกวดเนี่ยเขาก็ได้นำรองเท้าของตัวเองเนี่ยใส่กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แต่จะบอกว่าทุกคนเนี่ยเขาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหมดเลยนะคะดูจากลักษณะการแต่งตัวแล้วก็ทรงผมของเขานะคะจะสังเกตว่าเหมือนกันหมดเลยค่ะอ่ะทุกคนยืนขึ้นค่ะทุกคนยืนขึ้นหน่อยอ่ะโอเคดูดิแต่ละคนเนี่ยรองเท้านี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยคนที่พี่ย่อให้ให้ไปยืนที่ด้านหลังนะคะเอามาออกมาเลยค่ะคนแรกนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาใส่เป็นรองเท้าแก้วสีม่วงแล้วก็มีโบด้วยนะคะอุ้ย สวยไหมคะคนดู เหมือนกับว่าคนนี้เนี่ยเขามีอุดมการณ์ที่อยากจะเป็นสโนไวท์ก็สวยอยู่นะ เอาผ่านละกันไป ผ่านค่ะ ไปยืนด้านหลังนะคะ มาค่ะ คนต่อมาค่ะ รองเท้าเขาเป็น โอ้โห รองเท้าผ้าใบ อันนี้รองเท้าจากตลาดโรงเกลือหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่ได้มีความสวยเลยค่ะ ไป มาค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห รองเท้าอะไรวะเนี่ย รองเท้าเป็นดีไซน์เหมือนเป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นรองเท้าผ้าใบธรรมดา ไม่ผ่านละกันนะคะ คนดูขยับมาด้วยค่ะ ระวัง ระวัง red zone ค่ะ ขยับเข้ามา ระวัง red zone ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน อุ้ย คนนี้ค่ะ เขาตัดเป็นเหมือนรองเท้า sneaker นะคะ แต่ว่ารองเท้าของเขาเนี่ย เขาสั่งตัดพิเศษเลยนี่ดูดิ มันจะเป็นเหมือนแบบมีปีกด้วยนะ อยู่ตรงข้อรองเท้า อุ้ย ก็เก๋ดีนะ คู่เนี้ย ไปเธอผ่าน เธอผ่านไป ไปเข้าแถวใหม่เลยเร็วๆ เรียงแถวให้ดีๆค่ะ คนนี้อุ้ย เป็นรองเท้าบูทพื้นสีม่วงนะคะ รู้สึกว่า เอ่อ เขาจะทำรองเท้าให้เหมือนแบบเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ เหมือนติดหลอดไฟเอาไว้ด้วย แต่พี่ดูแล้วมันเฉยๆว่ะ ไม่ผ่านละกันนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอามา คนต่อมามาค่ะ ก็เป็นรองเท้าผ้าใบธรรมดา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ แค่เล่นสีนิดเดียวขอโทษด้วยนะคะ เอามาคนต่อมาค่ะ เป็นรองเท้าบูทลายอะไรวะเนี่ย ลายตะขาบปะเนี่ย แต่มันก็เก๋ดีนะ ให้ผ่านไปก่อนละกันนะคะ ดูแค่รองเท้าเอาไป ไม่ไปยิงถ้าพี่ย่อให้ให้รีบเข้าไปด้านในนะ อุ้ยคนนี้ค่ะ เขาดีไซน์รองเท้าให้มีประกายออกมาด้วยนะคะ ดูนี่ดูนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะมีประกายวิ้งวิ้งออกมาด้วยค่ะ อุ้ยสวยนะ เอามาให้ผ่านแล้วกันไป คนต่อมามาค่ะ โอ้โห นี่มันรองเท้า เก้าสิบเก้า บาทปะเนี่ยฮะ โอ้โห เธอไม่ได้แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์ในการตัดรองเท้าเลยอะ เธอลอกเลียนแบบรองเท้าคู่ละ เก้าสิบเก้า โอ้โห ไม่โอเคเลยนะ คนนี้ก็เหมือนกันนะคะ รองเท้าบูทธรรมดา โอ้โห มันเฉ่มมากเลยอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ผ่านค่ะ มาค่ะ รองเท้าแตะ โอ้โห นี่ก็เหมือนกันนะคะ ธรรมดาสุดๆ นี่ในเซเว่นยังมีขายเลยค่ะ คู่เนี้ย ไม่ผ่านนะคะ มาค่ะ อุ้ย นี่รองเท้านางเงือกค่ะคุณดู คือน้องคนนี้เนี่ย เขามีความใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะเป็นนางเงือก เขาก็เลยผลิตรองเท้าที่เป็นนางเงือกขึ้นมานะ ดูดิ อุ้ยเก๋อะ มีเกล็ดนางเงือกด้วยค่ะ ผ่านค่ะ ไปค่ะ ผ่านค่ะ คนต่อมาค่ะ เดินมาค่ะ เดินมาค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย รองเท้าบูทธรรมดานะ ธรรมดาไม่ผ่าน อุ้ย เฮ้ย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  คนนี้ดูดิ รองเท้า เฮ้ย เท้าสเก็ตใช่ไหมเฮ้ยเก๋มากเลยอะดูดิโคตรเท่อะเออแล้วมีประกายไฟวุบวับวุบวับออกมาด้วยนะอุ้ยพี่ชอบมากเลยอะอันนี้ไปไปผ่านไปผ่านไปผ่านค่ะ คนต่อมามาค่ะโอ้โหนี่ก็เหมือนกันค่ะนี่มัน <laughs> รองเท้าตลาดล่างนะคะ ธรรมดามากๆเลย ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ผ่านค่ะ มาค่ะ เดินมาค่ะเฮ้ยรองเท้าหมี น่ารักจังเลยอะดูดิ อุ้ยพี่ชอบไปไปผ่าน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 ค่ะ เดินมาค่ะ คนต่อมาค่ะ เอานี่ก็รองเท้าแก้วเหมือนกันหรอ รองเท้าแก้วพี่คัดไปแล้ว ขอโทษด้วยนะไม่ผ่านนะคะ มา คนต่อมาค่ะ รองเท้าผ้าใบเหรอคู่นี้ก็ก๊อปเกรดเอปะเนี่ยไม่ผ่านนะคะ นี่ก็เหมือนกันไม่ผ่านค่ะ มาเร็ว โอ้รองเท้าบูท นี่ก็ซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ เป็นรองเท้าลุยน้ำนะคะ ไปไม่ผ่าน นี่ก็เฉยๆว่าไหนดูดิ ไม่ผ่านแล้วกันนะ ไม่สวยเลย โอ้โห นี่ก็เหมือนกันคัดชูธรรมดาเลย เหมือนรองเท้าทำงานเลยนะคะ เอารองเท้าพ่อมาใส่ปะเนี่ยฮะ เธอไม่ได้ใช้การลงทุนในการที่จะมาประกวดครั้งนี้เลยเหรอ ไปขโมยรองเท้าพ่อมาใส่ ไม่โอเคนะคะ ไม่ผ่านนะ มาค่ะคนต่อมา อุ้ย เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย คนนี้น่ารักว่ะ เป็นรองเท้ากระต่ายน้อยนะคะ แล้วเขาดีไซน์เก๋มากเลยนะ ดูดิ คือรอบๆรองเท้าเนี่ยคือเป็นหนามๆ แล้วก็แต่ละข้างเนี่ยเป็นสีม่วงกับสีน้ำเงิน ไปเลยผ่าน คุณนี่ผ่านเลยเก๋มากๆเลยค่ะ ดีไซน์ โอ้โห รองเท้าซ้ำว่ะ เธอซวยและเธอซ้ำอ่ะ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษจริงๆ ขออนุญาตคัดออก เธอซ้ำนะ โอ้โห เธอกล้าได้ยังไงเนี่ย ใส่รองเท้าแตะกับถุงเท้ามาประกวด เธอกล้าดียังไง เธอไม่ให้เกียรติฉันเลยว่ะ ขอโทษด้วยนะ มา คนต่อมา โอ้โห นี่ก็เธอซ้ำว่ะ ขอโทษด้วยนะเธอ คนนั้นเขาอันนี้ไปแล้วอะ มา นี่ก็รองเท้าธรรมดาอีกคนนึงนะคะ ขออนุญาตผ่านค่ะ คนที่ผ่านไปแล้วอะช่วยยืนเข้าแถวด้วยนะคะ มาค่ะ คนต่อมา คนที่ผ่านช่วยยืนเข้าแถวด้วยค่ะ เข้าแถวเรียงหนึ่งเลย ด่วน เดี๋ยวพี่จะคัดอีกทีหนึ่ง คนที่ผ่านช่วยเข้าแถวเป็นหน้ากระดานฝั่งนี้นะคะ แล้วหันมา หันไปแบบนี้ค่ะ เนี่ยเข้าแถวตรงเนี้ยให้ยาวเลย แล้วหันหน้า หันหน้ามาฝั่งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะยืนอยู่ฝั่งนี้แล้วก็หันไปหาเธอ โอเคไหมคนที่ยังไม่ได้คัดช่วยมายืนด้วยค่ะ
Okay.
พี่จำได้นะ เธอใช่ไหม เฮ้ย นี่ก็เก๋อยู่นะ ดูดิ รองเท้าเขาดูแบบว่าล้ำมากเลยดูดิ เออให้ผ่านแล้วกันนะ ไปไปไป แต่คนนี้เนี่ยไม่ผ่านนะคะ โอเค นี่ก็คือคนที่เข้ารอบมานะคะ เดี๋ยวจะขอคัดออก อุ้ยรองเท้าแก้วมันซ้ำนะ ตายแล้ว ใครมาเนียนยืนเนี่ย พี่จำได้ว่าพี่คัดผ่านแค่คนเดียว เอาขออนุญาตยิงคนนี้ทิ้งแล้วกันนะคะ โอ้ย มายืนเนียนเฉยเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนค่ะตอนนี้ ขออนุญาตคัดออกก่อนนะคะ อีกคนนึงที่พี่จะคัดออกนะคะ ก็จะเป็นขออนุญาตคัดรองเท้าส้มออกแล้วกัน มันดูธรรมดาว่ะ ตอนนี้เหลือสี่คนแล้วนะคะ อ่ะทุกคนขยับเข้ามาใกล้หน่อย อ่ะทุกคนมานี่ทุกคนมานี่ เดี๋ยววงมันบีบ มายืนตรงถนนเลยค่ะ แล้วก็ยืนเรียงเลย สี่คน สี่รองเท้านะคะ คนดูจ๋า เดี๋ยวพี่จะให้ช่วยโหวตรองเท้าที่สวยที่สุดในโลกนะคะ จะมีแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เป็นการประกวดที่ยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะคะวันนี้นะคะ อ่ะยืนยืนยืนใกล้ๆกันหน่อยค่ะ อ่ะเบอร์หนึ่งนะคะ จะเป็นคนที่เขาชอบสัตว์นะคะ เขาดีไซน์มาเป็นรองเท้าหมีน้อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ detail ของรองเท้าหมีน้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักกรุบกริบนะคะ ส่วนอันต่อมาเนี่ยเป็นรองเท้าสเก็ตที่มีเปลวไฟประกายดูคือแบบว่าถ้าใส่เล่นสเก็ตเนี่ยมันจะแบบเขาจะทำให้เขาวิ่งเร็วขึ้นนะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรองเท้ากระต่ายปีศาจนะคะ เท่เหมือนกันค่ะคู่นี้ ส่วนคู่ที่สี่เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าไซเบอร์ ใส่แล้วจะสามารถกระโดดสูงได้เฮ้ยขยับ อะไรวะเนี่ยจะฆ่าเพื่อนทำไมอ่ะ พี่กำลังพูดอยู่ โมโหแล้วนะ เขาอาจจะเห็นว่าตัวเองไม่ได้แล้วเขาก็เลยทำแบบนี้เลยอ่ะ อ่ะทุกคนพี่เปิดให้สี่เลขนะคะ ทุกคนบวชเลยพี่หน่อย พี่ขอโทษแทนด้วยนะ เออดูแล้วเขาทำดูคนที่ชื่อข้าวหอมนะที่ทำเนี่ยข้าวหอมต่อไปเธอไม่ต้องมาเล่นกิจกรรมกับพี่แล้วนะ ถ้าเธอเป็นแบบเนี้ยอ่ะทุกคนลองบวชมาก่อนละกันนะคะ ลองบวชมาก่อนนะ ตอนนี้พี่จำเลขไม่ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าหุยมีคนโหวตเบอร์หนึ่งเยอะมากค่ะตอนนี้นะคะอ่ะพี่ขออนุญาตเฉลยเลยละกันนะคะ กับคนที่คนดูโหวตให้มากที่สุดเลยนะคะนะตอนนี้จะเป็นแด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  แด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 หุยเยอะมากค่ะเบอร์นี้ <laughs> นำเลยอะอืมดีนะคะดูดีทำเลย จะเป็นคนนี้นะคะ น้องเบอร์หนึ่งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเสียงนั่นเองนะคะ ก็คือรู้สึกว่าจะเป็นรองเท้าหมีนะคะที่ได้ไป คนนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเขาแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมอ่าโอเค ชื่อน้องเบบี้นะคะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์เขาหน่อยนะครับว่าเขา คิดใฝ่ฝันอะไรยังไงถึงดีไซน์รองเท้าหมีคู่นี้ขึ้นมา สวัสดีค่ะเบบี้ สวัสดีค่ะเปิด
ครับ
เอาเป็นผู้ชายเหรอ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออาบิดครับ
อาบิดเหรอครับอาบิดอีกแล้ว พี่ขอถามหน่อยว่าอาบิดเนี่ยเปิดร้านขายรองเท้ามานานแค่ไหนแล้วคะ
สิบปีแล้วครับ
สิบปีเลยเหรอ แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะตัดรองเท้าหมีขึ้นมาประกวดในครั้งนี้คะ
มันน่ารัก
อ๋อมันน่ารักเหรอครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
สิบห้าล้านครับ
สิบห้าล้านเลยเหรอคะ มันทำมาจากอะไรครับน้องอาบิส
ทำจากเนื้อหมี
ทำจากโอ้โห หมีนี่เป็นสัตว์สงวนนะคะน้องอาบิส คือเราลงทุนที่จะไปล่าหมีแล้วก็เอามาทำรองเท้าเลยเหรอคะ
ซื้อหมีมาสิบล้าน
อ๋อซื้อหมีมาสิบล้าน แล้วค่าผลิตอีกประมาณห้าล้านทั้งหมดเป็นสิบห้าล้านถูกไหม เป็นหมีพันธุ์อะไรครับ
มีพันกุหลาบ
หมีพันธุ์กุหลาบคืออะไรครับ อ๋อพี่คิดออกแล้วคือมันเป็นหมี
มันมัน
เป็นหมีสีชมพูถูกไหม เนี่ยขนรองเท้ามันก็เลยกลายเป็นสีชมพูแบบนี้ถูกไหม
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเราอยากจะได้รางวัลอะไรครับในการประกวดรองเท้าครั้งนี้
อาบัตเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับ
ครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้รางวัลรองเท้าที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะส่งของรางวัลให้นะครับ
ครับ
น้องอาบิส มีอะไรจะบอกคนดูไหมครับที่เลือกเรา
ครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าน้องเขาก็น่ารักดีนะ ขอบคุณเช่นกันนะครับน้องอาบิส ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ส่งให้นะครับสองใบนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ เย้ อันนี้คนดูเป็นคนโหวตเองนะ พี่ไม่เกี่ยวนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมสนุกมากๆเลยค่ะวันนี้นะ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลย